สวัสดีครับ สวัสดีชาว Wuthering Waves ทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมารีวิวตัวละครน้อง Phoebe ว่าเล่นยังไง combo ยังไง เล่นยากไหม เท่าที่ผมได้ลองเล่นตัวละครน้อง Phoebe มานะครับ ถือได้ว่าน้องเป็น ดี พี เอส ที่แรงเล่นง่าย แต่ต้องมีตัวละครอย่างโรเวอร์ธาตุแสงมา support ด้วยนะครับโรเวอร์ธาตุแสงนั้นจะเข้ามาช่วยแปะสถานะ dot แสงให้น้อง Phoebe ทำ damage ได้สูงขึ้น ถือว่าเป็น key หลักของทีมเลยนะครับ อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าน้อง Phoebe นั้นจะมี สอง โหมด โหมดสีทองกับสีฟ้า ถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับ ควรเล่นแค่โหมดสีทองอย่างเดียว เพราะว่า damage สีทองนั้นแรงกว่า damage โหมดสีฟ้าอย่างมากเลยนะครับ ส่วนการโจมตีปกตินั้นนะครับ น้องก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษมากเลยนะครับ น้องแค่จะทำการยิงเลเซอร์ไปสามฮิตครับ ส่วน skill E นะครับ น้องจะโยนวงเวทแสงไปยังบริเวณด้านหน้าตัวละครตามที่ตัวละครนั้นหันไปครับ และถ้าหากเรายืนอยู่ในวงเวทของน้อง Phoebe นะครับ เราจะทำ damage ได้สูงกว่า แต่ถ้าหากอยู่นอกวงเวทนะครับ เราก็จะทำ damage ได้น้อยลงกว่าอยู่ในวงเวท และเพื่อนๆยังสามารถกด skill E ได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อ warp เข้าไปกลางวงเวท และถ้าไม่ตายหรือ ultimate หรือ skill Q นะครับ น้องจะทำการฟาดหน้ามอนบริเวณรอบตัว ระยะเนี่ยไม่ค่อยกว้างมากครับ แบบเน้นๆ เต็มๆ
Be my salvation. Together we stand.
ส่วนเรื่องการเข้าโหมดสีทองครับ ให้ทุกคนน่ะกดคลิกซ้ายค้างไว้ครับ ส่วนสีฟ้ากด E ค้างครับผม และข้อควรระวังนะครับที่ผมเจอมาก็คือ Phoebe เนี่ย ถ้าหากเข้าโหมดใดโหมดหนึ่งไปอ่ะ จะไม่สามารถเปลี่ยนโหมดได้ครับ จนกว่าเราจะใช้การโจมตีชาร์จโจมตีอ่ะหมดก่อนถึงเราจะเปลี่ยนโหมดได้ครับ ส่วนเรื่องอาวุธประจำตัวนะครับ ผมว่ามีก็ดีครับ แต่ว่าไม่มีก็เล่นได้ ผมลอง test แล้วเนี่ย อาวุธ กิจกรรมตกปลาเนี่ย มันห่างจากอาวุธประจำตัวประมาณ สองหมื่น ส่วนเรื่องเซต Echo นั้นครับ แน่นอนว่าเซตแสงใหม่แรงที่สุดครับ แล้วก็เรื่องของคอร์สนะครับ เอ ที เค กับแสงเนี่ย ผมว่าธาตุแสงเนี่ยแรงสุดครับ ผมลอง เอ ที เค แล้วมัน damage มัน drop ลงนิดนึงนะครับ ส่วนเรื่องของ gameplay นะครับ ผมคิดว่าเราควรให้เฟอร์บี้อ่ะอยู่ในโหมดของสีทองอ่ะตลอดครับ เพราะว่าโหมดสีฟ้ามันไม่ค่อยมี damage ซึ่ง key หลักก็คือ Rover ธาตุแสงครับ เริ่มเกมมาใช่ไหมครับ กดคลิกซ้ายเฟอร์บี้ค้างครับ แล้วสลับตัวมาเล่น Rover ธาตุแสงครับ กดท่าไม้ตายไปกด skill E ไป เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าตรงเลือดมอนน่ะมันจะมีหลอด dot อยู่ครับ ผมว่าเอาสักประมาณเจ็ดถึงสิบกำลังดี พอเราเห็นหลอดเจ็ดถึงสิบ แล้วเนี่ยเราก็สลับตัวมาเล่นเฟอร์บี้เลยครับ กด skill E ก่อนนะครับ แล้วก็กด ulti เราก็ทำการโจมตีปกติชาร์จโจมตีจนกว่าหลอดสีทองเนี่ยมันจะหมดไปในโหมดสีทองเนี่ยนะครับของเฟอร์บี้จะหมดแล้วเราก็โยกมาเล่นของตัวโลเวอร์แสง ซึ่งแปะ dot ไปเรื่อยๆ ให้ขึ้นประมาณ แปดถึงสิบ เหมือนเดิม แล้วเราก็สลับตัวมาเล่นเฟอร์บี้ต่อ
Together we stand. Swift and resolute. The end has come. Life is in everything. Sentinel protection. Together we stand. Give me strength.
ก็จบไปแล้วนะครับกับการมารีวิวตัวละครหรือสอนเล่นเล็กๆน้อยๆแบบถอดสมองง่ายๆ ฟังเข้าใจง่ายๆครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ด้วยครับ หากว่ามีประโยชน์เล็กๆน้อยๆก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ